คุยอันนี้โอ้โหแล้วกูค้างถ้ากูค้างแล้วมันมาแดกกูนะไอ้สัตว์โอเค โอ้ยเหี้ยดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่มันฉลาดฉลาดมันเปิดประตูอ้าว กากโง่ไอ้ควาย ยาอ่อน ทำไมทางนี้ไปไม่ได้วะ ต้องฟังจากเสียงครับ <coughs> เปิดเข้าไป เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้โห
ไม่ตาย
<laughs> ก็มันเข้ามาเหี้ย
ไม่กูกูล็อกประตูให้กูรอมันเปิดประตูห้องเนี้ยแล้วมันเดินออกไปกูจะได้แก้ท่อต่อเฮีย
เสียงอะไรวะนายเดี๋ยวกูวิ่งไปเลยนะเดี๋ยวกูวิ่งแบบ
ไม่ไม่ไม่มันมันเดินเข้าห้องท่อไปยังมันเดินเข้าห้องท่อไปยังมันจะได้มีเวลาให้กูแก้ท่อ
แล้วกูจะรู้ยังไงอะแล้วใครปิดประตูอะ
ก็มันไม่มัน
ใครเปิดประตูอะ ใครอะ ใคร ใครวะ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กู
อ้าวเคลียร์ <laughs> ก็ก็ไม่มีใครเปิดก็ต้องได้เอาแล้วเอาแล้วใครปิดอะเอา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 แล้วใครเปิดอีกรอบอะ
เฮ้ยผี
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เหี้ยกลับไปแล้ว
มึงเช็คด้วยว่ามันเปิดป่ะถ้ามันเปิดกำลังเข้ามาเปิดแล้วเฮียโคตรเฮียเลย
ดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่ดูอยู่ ไอ้เหี้ย Springtrap มันเปิดประตูได้ไอ้เหี้ยกูงงเลยกูต้องวิ่งกลับไปปิดเมื่อกี้นะเฮ้ย
ใครใครเปิดประตูโอ้โห ไอ้เห
เรียบร้อย
ี้ย ยังยังยังมัน
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้
เดินเดินเดินมาแดก
โอ้ยไอ้เหี้ยลี
ใน Springtrap อะ
ตกใจหมดไอ้สัตว์อยู่ดีก็โผล่มาของจริงของจริง น้องมังกรลีบุรีรัมย์นะครับ
มาแล้วมาแล้วไอ้นายไอ้นาย
ไปดิไปวิ่งดิ ไหนอะไม่เห็นมาเลย
เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเดินมาเป็นตัวเลยเหี้ย
มึงเปิดไปนะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันเลี้ยวห้องมันเลี้ยวห้องท่อเหรอ
ผ่านผ่านห้องผ่านห้องผ่านห้องมึงนายผ่านห้องมึงผ่านไปแล้ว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 
เอ้ามันปิดประตูแล้วอะใครปิดอะ
กูปิดไอ้เหี้ยกูปิดตอนตอนมันใกล้มา
เสียง เสียงหัวใจเสียงหัวใจ
เอ้ยก็ดูตรงนี้ได้นี่หว่าว่า
เออ
อยู่ตรงไหน
ไม่ตายเลยอ่ะ อยู่วะอยู่วะ
ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่ไหนตอนเนี้ย มาแล้ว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 มันอยู่กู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  ไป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 
วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งวิ่งเข้ามาแล้วนายนายนายเอาเร็วเร็ว ว้าวว้าวว้าวกลับไปแล้ว
โอ้โหกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วมันเดินไปทางซ้ายนะ
โอ้โห
ไอ้นาย มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันเลี้ยวขวามันเลี้ยวขวามันเลี้ยวขวาไปห้อง ไปห้องที่เอ้ยมันตรงไปแล้วมันตรงไปแล้วมันเลี้ยวซ้ายไปแล้ว ใครแงะอะไรวะ มันมาแล้วไอ้เหี้ย มันมาแล้ว
ไปแล้วมัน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 มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันไปหาอุ้งแล้ว
แล้วแล้วแล้วห้องไหนห้องคอม
ไปอยู่ไปอยู่อยู่ห้องคอมอยู่ห้องคอม
ไปไปเดี๋ยวกูรอไว้มาโอ้ยว้าวว้าวว้าวมาดิวัยรุ่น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 
วิ่งวิ่งวิ่งไว้สองแสนสี่ตาสองแสนสี่ตาเอาติดติดบักติดบักติดบักโอเคไอ้นายมันบักมันบักมันบัก
บักตรงไหนอะ
มันติดตู้นติดตู้นมันติดตู้น
เฮียแม่งแมปเกมเฮียแมปเฮียเล่นยากยาก
ไม่อยู่กูอยู่กู
โอเคอยู่กับมึงนะอยู่กับมึงนะเดี๋ยวกูจะ มาไอ้เฮียกูเปิดห้องที่มันเป็นไม้ไม่ได้อะมันมีไม้ โอเคกูรู้แล้วมาหาใคร
โอเคเฮียไปแล้ว
อยู่กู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 
ไปแล้ว วิ่งวิ่งแล้วความเร็วนายความเร็วแสง
กูวิ่งเข้าไปนี่ไปแล้วมันอยู่เสร็จอะไรนะเสร็จแล้วเหรอทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
เสร็จแล้ว
ทำอะไร
มันส่ง power ไปที่ห้องแลบแล้ว
ก็
อ้าวงั้นกูไปเลยดิ
ห้อง researching อะ researching room อะ
ไปแล้วนะลีลีมึงก็ตายหรอก
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหกลัวที่ไหนล่ะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย แอบไงอ่ะ มันแอบมันแอบ
เข้านี่เข้า
กูเข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายหมดตายหมดไอ้แอบยังไง
อ้าวเอาลีเอา แล้วทำไมกูเข้ามาอยู่ในในนี้อ่ะสายไฟ โอ้ยเหี้ย ออกไงทีเนี้ย หมอบ
เอ้ากูเข้า
เอาเอาชิกูออก
เข้ายังไง
เฮ้ยกูออกไม่ได้กูออกจากสายไฟไม่ได้ลี
reset ตัว
ไอ้เหี้ยนายเป็นหนึ่งเดียวกับสายไฟไปแล้วเหรอ
reset ตัว
ชี้หลอมรวม
โอ้ยมันมาอะไร
มันฆ่ากูไม่ได้มันฆ่ากูไม่ได้กูติดเฮ้ยอะไรไอ้เหี้ย
สวยมันบัสสวยสวยสวย
ยังยังยัง ไอ้ลีมาอยู่หน้าตู้ลีมาอยู่หน้าตู้ลีไอ้ไหน ลีอยู่หน้าตู้แล้วมึงอย่าออกนะลีกูดูอยู่ดูอยู่ ลีอยู่หน้าตู้มึงอะ
แม่กูไม่ได้แอบตู้กูกูเปิดเปิดตู้บางไว้เฉยๆมันอยู่ไหน
ไอ้ไหนไหนมันกลับไปแล้วไหน ไหน
อ๋อ
ไหน
อะไรไม่ได้อ่ะ
ไหนล่อเหี้ยอะไรมันวิ่งไปเอง
กูก็รอหมดมาหาอีกรอบว่าเชี่ยติดในสายไฟ
หรือว่ากูหรือหรือว่ากูหรือว่ากูต้องหมุนอันนี้ออก ไปแล้วกูก็จะผ่านไปได้วะ แล้วอยู่ดีๆตัวกูก็สไลด์เข้ามาเฉยเลยเหี้ย เอาออกเอากูออกไปเดี๋ยวนี้เลย มึงล่อให้มันมาตรงสายไฟดิเดี๋ยวกู โอ้
ไอ้ไงไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ยมันจะฆ่ากูมัน มันฆ่ากูไม่ได้มันฆ่ากูไม่ได้บั๊กอยู่ไปไปเลยไปเลยไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้โง่เอ้า
มันบั๊กไปแล้วเนี่ยมันจะเอากูเนี่ยมึงก็ไปดี
วายจริงไอ้เหี้ยไปละสัตว์
ไอเรียนไปแล้วนะไหนเร็ว โอ้ย เชี่ยตกใจท่อไอสัตว์ ก็มาดิครับก็มาดิครับครับ
เอาละ
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วยัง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 มันเอาแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูตายแล้วเฮ้ยมันเข้ามาเลยมันเข้ามาเลยมันหัวร้อนแล้วมันยืนนิ่งนานนี่อ่ะ ใครเปิดประตูโอ้ยเหี้ย
เขาโอ้ยเฮียวิ่งมาไอ้สัตว์อย่างนี้
ไหนมึงมึงวิ่งมาอะไรมึงหนีอะไรมา
ฮะ ยังจะถามกูอีกเหรอ
<laughs> มันไปแล้วมั้ง
ไม่เดี๋ยวมันจะหลาเปิดประตูอีกเนี่ย
อ้าวตอนนี้ประตูปิดอยู่ใช่ไหมโอเค
ตอนนี้สตูปิดอยู่
<laughs>
<laughs> part สองนานชิบหายเลยเฮีย
ดูไว้มีอะไรบ้างครับ
มีเงี้ยเฮีย
ไหนนะ
เอาเปิดไปดูกันดิ
ปีกแถบแดกไปแล้วเฮีย
อ้าว เอาเอาเอาแดกมึงไปแล้วเหรอ
แดกไปแล้วเฮีย
bedroom bedroom กูต่อห้องไป bedroom แล้วแล้ว
เปิดไปรูปได้หมดเลย
อะไรนะ
เปิดไปรูปได้หมดเลยกูอะ
เปิดอะไรนะ
เปิดดิเปิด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  room แล้วเข้าดิ
เปิดดิ
เข้าดิต่อต่อ bedroom แล้วอะ
เอาเทียกูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่มันไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมึง ไปข้างในดิรอไปข้างในข้างในดิ
แล้วห้อง bedroom เออ
เฮ้ยกูเข้ากูเข้ามาในห้องห้องไม้ล็อกได้แล้วกูเข้ามาห้องไม้ล็อกได้แล้ว
กูอยู่ห้องสายกูอยู่ห้องไฟฟ้าแต่มันไม่เอากูเลยมันไปมันกลับไปแล้วมันไปทางเหมือนนั่นแล้ว
กูเดินมาห้องไม้ล็อกไม้ล็อกห้องนี้มีเลยเฮ้ยมีขวานขวานมึงโดนกูจามแน่ Springtrap มึงโดนแน่
แต่มึงโดนมันทีเดียวร่องเลย
มันให้มันให้เอาขวานไปจามอะไรอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยดักหน้าห้องคอม
ตอนนี้มันบอกเอาขวานมาเอาไว้จาม Springtrap หรอมันไม่เห็นได้เลย มึงมาเอามึงมาเอาขวานก่อนไหนมาเอาขวานก่อน
เสียง
เอ้าเฮีย
อะไรเอาขวานขวานมันก็เอาเอาไปเอาไปตีไม้ตรงห้องนี้ไงที่ล็อกที่มันมีไม้อยู่อ่ะกูเดานะ
นั่นแหละไอ้เฮียกูเมื่อกี้กูฟาดไปแล้วไอ้เฮีย
เชี่ยละ
โอ้ไอ้นาย พ่อมึงเฮีย
เฮีย part สามแล้วโอ้ยเฮียไหนเอาไหนมึงมุดมึงมุดไปได้แล้วเหรอ เฮ้ยไหนไอ้ที่ไหนหยุดโอ้ย ขอโทษครับ อ่าขอโทษครับนี่หยุดเลยอย่านะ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 
เฮีย
รอนไปรอนไปรอนไป
นายนายเปิดเปิดตู้หาโค้ดดินายเปิดตู้เปิดตู้ไหน
เออไหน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 ไปเปิดไหนไหนมึงไปเปิดตู้ก่อน
นี่ไง หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง มีมากกว่าหนึ่งสามอ่ะ
แคปรูปเซลฟี่อ่ะเออแคปรูปละ
ไปไป
ฮะ
ไปไป
อะไรใส่อะไร อะไรก็ไหนไอ้สัตว์ กูตายด้วยเลยไอรีเรียบร้อยเตรียมตัว ไหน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  หนึ่งสามหนึ่งสามเลย
มันมีหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไอเนี่ยวงเล็บอ่ะหนึ่งแล้วมันมีมากกว่านั้นอ่ะมันต้องช่วยช่วยกูหาก่อนอ่ะ
มากกว่าเก้าพัน
หนึ่งสามสักอย่างหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
หนึ่งสามเลยเฮ้ยลีเฮ้ยมันไปมันกลับมันกลับไปห้องเริ่มต้นที่เราอยู่กัน
เฮ้ย นี่ไง
หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งสามสามหกเหรอ
เออใช่หนึ่งสามสามหก
โอ้โหเอ้ยหรือว่าเวลาเจอผีต้องปิดไฟ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมีมีอีกมีอีกโอ้โห
และหนึ่ง
เปิดเปิดเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลยอะไรเปิดได้เปิดหมดเลย
หนึ่ง หนึ่งสามสามหกแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่ง
สองหนึ่ง
ใช่เหรอวะ
สองหนึ่ง
ไม่ตัวที่หนึ่งอะเป็นตัวตัวที่หนึ่งอะเป็น
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเพลง มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วได้ยินเสียงเพลงเอ้า เอาหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วหายหายไปแล้วหายไปแล้วเสียงเสียงเพลงหายไปแล้วเฮ้ยมึงลอง
แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
มึงลองปิดไฟดิ ปิดมึงปิดไฟดิปิดไอ้ไหน
แล้วไปเออ
<laughs> หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วเออ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะไงต่อเฮ้ยผีอยู่ข้างๆเลยผีอยู่ข้างๆมึงเลยทางซ้ายทางซ้าย หลังมึงอะลี ทางนี้แหละ
เอาไว้ไม่มีกันแบบ แบบ
เฮ้ยไอ้ไหนไหนระวังไหนไปแล้วไปแล้วเอ้ยเออว่ะหรือหรือว่าเราต้องปิดไฟจริงๆวะ มันมันจะได้ไม่เจอ
ปิดปิดไฟแล้วมันมันเดินผ่านอ่ะปิดไฟมันเดินผ่าน
เออใช่ใช่
ผีตรงกลางแล้วมันจะแดกปะ ถ้าปิดไฟตรงกลางมันจะแดก
งอบเหี้ยแดกเชื่อกูดีแดก เออกูให้ไหนล่ะ
ไอ้เชี่ย Springtrap
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ย
เอ้ามันไม่เข้ามาห้องเนี้ยมันไม่เข้ามาห้องเนี้ย
เออว่ะ โง่เหี้ย กลัวมากไหมอะมาดิควายโง่เข้ามาดิ
เหี้ย
เก่งมากไหมวะ
มาดิเหี้ยลูกดอก
มึงเก่งมากไหมวะ จะโดนวะ
กูกูกับมึงสนุกมากไหมวะ
<laughs> ไอ้ได้ทำอะไรอยู่อ่ะโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูอยู่ห้องตัวชิ่งอยู่ไอ้เหี้ยมันให้หยิบอะไรไม่รู้อ่ะกูหยิบมาไม่ได้ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยใครวะไอ้ที่ไหนวะ เฮ้ยเสียงยี่อะไรวะ
อะไรอ่ะใครโดนอ่ะ
ไม่รู้ ก่อนไว้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรเอ้ยเอาไอ้เหี้ยเอ้ยหยุดหยุดโอ้ย
เอาเอาเอา
ปิดไว้ปิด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  ปิดไอ้เหี้ยเอาเอาเอาหายไปต่อหน้าเลย เอามาหายไปต่อหน้าเลยเอาหายไปแล้ว ไหนมึงทำอะไรอ่ะ มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหาย มันหายมันหายมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหาย
ทะลุทะลุทะลุมาห้องนี้ได้ ลงมาข้างล่าง
มันหายไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันมันไอ้อะไรอ่ะ ปืน
นี่
ปืนเหี้ยหินเนี่ย
ใช่กลับ
เฮ้ย save save ตู้ save ตู้ save
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันหายมันหายไปต่อหน้าต่อตากูไอรีเลยอะไม่ไม่ใช่ไอรีแล้วบอกไอ้มันยืนนิ่งตกใจอะ
มาห้องเริ่มต้นเลยห้องเริ่มต้นเลยห้องเริ่มต้นเลย
เออว่ะไปห้องไปไป
เฮ้ยมีมีโน้ตมีโน้ตมีโน้ตอุดมเก็บเก็บโน้ตเก็บโน้ต
เฮ้ย เออไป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 ห้องเริ่มต้นดิไปห้องเริ่มต้นดิโอ้ยผีโอ้ยผีมันหายไปแล้วโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย ผีผีมันโง่วิ่งกลับชิวเลย ก็ชิวจัดอะครับ
อ๋อไอ้ไหนมันขอชอเฉย
ก็ชิวจัดอะครับ เชี่ยไหนไอ้สัตว์ตกใจไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
<laughs> อะไร ไปไหนต่อเนี่ยสรุป
ผีไปแล้วอ่ะต้องกลัวอะไรอ่ะ
เออกลัวกลัวอะไรอะไม่ต้องกลัว
ควาย
ฮะมึงพูด
วิจัยอ่ะมันเป็นวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
มึงกลับมาที่เดิมมึงกลับมาที่เดิมตอนที่กูวิ่งมา
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอย่าบอกว่ามันมันแค่หายไปแป๊บเดียวแล้วมันจะมาใหม่
เออเมื่อกี้เสียงมัน
ไม่ใช่เสียงตอนมึงหยิบของอะ
อ๋อแล้วไงแล้วไงต่อไหนเอ้ยมึงตามไหนไปดิ จานไหน
นี่ที่ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
จานไหนวะจานไหน พระบรมอาจารย์ไหนครับโอ้โหเปิดมาต้องเจอสักตัว เอ้าไม่มี power ว่ะ เสียงอะไรอ่ะ อีได้ อ้าวหายไปแล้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 ว
หายอะ
หายไปแล้วหายไปแล้วเสียงอะไรเมื่อกี้กูรู้แล้วเสียงอะไรอ่ะ
กลับกลับลิฟต์กลับลิฟต์กลับกลับวิ่งอีวิ่ง
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันมันหายไปตั้งนานแล้วเสียงเพลงมันไม่ขึ้นแล้วมึงไปไหนกันเนี่ย
ไม่วิ่งอ่ะ
เอ้าแล้วกูว้ามาเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เยอะ
เชียร์แล้วอุ้ยเอาว่ะ เอาว่ะไอ้เคลงไปเจออีกตัว
เยอะ
เฮีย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 ขับมันกาย
เว้ย
แมปแมปเดียวพาไอ้ที่นายกี่พาแล้ว
โอ้ยเฮียเลยแมป
เอาจบแล้วเหรอ
อ้าว
จบแล้ว
จบแล้วไอ้เฮีย part หนึ่งเฮีย
โอ้ยงั้นงั้นเอางั้นเอาแค่สอง
โอ้
part พอแล้วกัน
แตก
เฮียแม่งโอ้โห อืม